อันนี้ก็จะเป็นดอกซากุระนะคะ ดอกเขาเป็นชั้นสวยมากเลยค่ะ สวยมาก ดอกเป็นชั้นๆแบบนี้ เต็มต้นเลยค่ะ ที่นี่ที่อิตาลีนะคะ ก็มีดอกซากุระ ตอนนี้ดอกเต็มต้นเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ Beautiful flower ซากุระ ดอกดกมาก เต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอก แบบเป็นชั้นๆนะคะ ดกจนเต็มต้นไปหมดเลย สวยมากๆค่ะ ดอกเขา อันนี้น่าจะเป็นลูกเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ดูสวยมากค่ะ ดอกเต็มต้นเลย เนี่ย ดอกซากุระ งดงาม